ฟังเนาะผมจะเล่านิทานการเก่าตั้งแต่ครั้งนานมา ยังมียายกับตาสองคนเดินป่าฝ่าลำเนาพงพี ท่านตานั้นเป็นเจ้าเหนือคนชื่อท้าวยศสวิมลผู้เรืองศักดิ์ศรี ส่วนท่านยายนั้นชื่อจันเทวีเป็นพระมเหสีคู่กับองค์ราชัน เออ เงย สองคนตายายเที่ยวเดิน บุกตามหาลูกพระสังทองทั่วเขตขันพอพบแล้วจึงปลอมตัวเป็นแม่ครัวพลันแกงชิ้นฟักถวายท่านผู้ทรง ชัยจึงเอาชิ้นฟักแกะสลักเป็นอัก ษรเป็นเรื่องราวเก่าก่อน พอจำได้ หวังจะให้ลูกน้อยกลอยใจนึกสังหรณ์หรือไทยว่าแม่ มาตามด้วยเดชะพระคุณเจ้าช่วยดล จิตให้เจ้าคิดถึงแม่เคยอุปถัมภ์ก่อนจะเสวยชิ้นฟักที่ในชามจงดลความก่อนเก่าให้เจ้า ฟัง อันชิ้นที่หนึ่งทรงครันกัลยาคลอดลูกออกมาเป็นหอย สังอันชิ้นสองต้องขับเที่ยวเตสังอุ้มลูกไปยังพนา ลัยอันชิ้นสามเมื่ออยู่กับยาย ตาลูกยาออกไปช่วยขับตายอันชิ้นที่สี่กัลยามาแต่ไพรทุกหอยสังปนไปกับนอก ชานอันชิ้นที่ห้าบิดตุรงผู้ทรง ศักให้จับตัวลูกรักทำหักหานอันชิ้นที่หกจองจำทำประจานให้ประหารฆ่าฟันให้บัน ลายเออ อันชิ้นที่เจ็ดเพชรฆาตเอาลูก ยาไปทวงลงคงคาน้ำไหล รวมเป็นเจ็ดชิ้นสิ้นเรื่องอรไทยพอพระสังเข้าใจก็ทรง กา